สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆในช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ อันนี้แอบลงในช่อง YouTube นะครับ แอบลงในเพจไม่ทันนะครับ ก็เห็นใจพี่ๆในช่อง YouTube มากๆเลยที่โทรมาหาจานเอ็นเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็เลยแอบนะครับ แอบเอากระปุกเอ็นจากญี่ปุ่นมา เนี่ยเห็นไหม Made in Thailand เอ้ย Made in Japan เนี่ยนะ Made in Japan นะครับ กระปุกเอ็นแบบเนี้ยมันเหมือนที่ไทยเราใช้ไง เวลาพี่ใช้ไปพี่ก็กระแทกมันปุ้ง กระแทกปุ้ง เอ็นมันก็เด้งออกฟึ้ง พอมันตัดไปมันสั้นพี่ก็เอาหัวเกียร์ไปกระแทกกับพื้นปุ๊บ มันก็จะดีดออกมาของมันเองนะครับ ในนี้ยังมีเอ็นญี่ปุ่นติดมาให้จำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแถมเอ็นขนาด 2.4 มิลลิเมตรเป็นเอ็นเหลี่ยมเหมือนกันนะ ขนาดเท่านี้เลย 2.4 มิลลิเมตรแล้วก็ยาว 12 เมตร ให้ไปม้วนหนึ่งนะครับ ให้ไปม้วนหนึ่ง ใส่รุ่นไหนบ้าง อ่ะ ใส่ได้ ให้พี่ไปดูหัวเกียร์พี่ก่อนนะ ญี่ปุ่นนะ พูดถึงญี่ปุ่นนะ ใส่รุ่นนี้ หัวเกียร์ท่านใดที่เป็นลักษณะตัวเมียนะครับ ลักษณะตัวเมียนะครับ มีตัวเมียขันอย่างนี้นะ หัวเกียร์ท่านใดที่บ้านนั้นจินตนาการดีๆนะ มีตัวเมียนะครับ มีตัวเมียใช้ได้ นี่มันใช้อย่างนี้ เอานี่ออกมาก่อน เอานี่ออกมาก่อน นี่วิธีการใช้นะครับ ให้ใส่ประกับไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ประกับไปเหมือนเดิมนะครับปึ๊บคราวนี้ก็ใช้ตัวนี้ล็อกเข้าไปละ นี่เห็นไหมปึ๊บ นี่อยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้นะ แล้วพี่ก็หมุนกระปุกเอ็นนี้เข้าไป หมุนกระปุกเอ็นเข้าไปนะครับ เราก็ล็อกหัวเกียร์เราปกติแหละ เราก็ล็อกหัวเกียร์นี่ตัวนี้ล็อกตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็หมุนกระปุกเข้าไปนะครับ วิธีการใส่เอ็นก็ง่ายๆครับ บีบตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมมันเด้งออกมาแล้วนี่เราก็ยกแผ่นนี้ออกครับ ยกออกเนี่ยโดยการดันตูดนะ ดันตูดตุ่มๆเนี่ยดันขึ้นปึ๊บนี่นะครับ เห็นไหมมีเอ็นอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ ก็น่าจะประมาณน่าจะเมตร2 เมตรอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้อยู่นะ นี่เอ็นญี่ปุ่นนะครับใส่ก็ให้มันตรงร่องของมัน กดเข้าไปให้มันกึบเลยอยู่แล้วนี่กระปุกเอ็นพร้อมสายเอ็นยาว 12 เมตร ราคา 350 บาทรวมจัดส่ง แข็งแรงนะครับ ยังไม่แตกหักเลยนะครับมีตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับโอเค อย่าลืมนะครับ ใส่ได้กับ หัวเกียร์ประเภทนี้เท่านั้น ที่มีน็อตตัวเมีย พี่ๆที่ซื้อของจากร้านเราไปแล้วเป็นน็อตตัวเมีย สังเกตดีๆนะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย 350 รวมจัดส่งนะครับ ได้เอ็นสำรองไปอีกม้วนหนึ่ง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ